มาดูเมนูวันนี้กันนะครับ เฮาจะมีก้อยเนื้อนะครับ แต่ไฮไลท์ของเฮาจะเป็นในส่วนของจอผักกาดสูตรบ้านๆ นะครับ กิ๋นกู้กับพริกขั่วกับกระเทียมนะครับ และส่วนตรงนี้ก็จะมีต้มผักละหรือว่าผักชะอมนะครับ กิ๋นกู้กับน้ำพริกข่านะครับ แล้วเฮาก็มีข้าวตวยนะครับ สุดท้ายเฮาจะมีปูเงิบ มีปูเงิบตวยนะครับ ปูเงิบต้องอยู่กู้กับเฮานะครับ มาสรุปอันเมนูวันนี้นะครับ ก้อยเนื้อนะครับ จอผักกาดนะครับ ต้มผักละกับน้ำพริกข่านะครับ แล้วก็มีปูเงิบนะครับ เดี๋ยวเฮาตั้งโต๊ะนั่งกิ๋นกั๋นเลยนะครับผม โอเคนะครับ กล้องพร้อมนะครับ สวัสดีครับ ครัวหน้าบ้าน by นิรันดร์ สวัสดีนะครับผม วันนี้เฮาก็มาพร้อมเมนูเด็ดนะครับ สำหรับเพื่อนๆ นะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องอีสานนะครับ พี่น้องทางฝั่งลาวนะครับ หรือว่าพี่น้องไตใหญ่ หรือว่าพี่น้องที่อยู่ต่างแดนนะครับ ปี้ๆ นะครับ ปี้ๆ น้าๆ อาๆ นะครับ หรือว่าน้องๆ ที่อยู่ต่างแดนนะครับ ก็สวัสดีตวยนะครับ ครับผม อย่างตี้ได้อู้ตะกี้นะครับว่ามีเมนูเด็ดแหมแล้วนะครับ เมนูเด็ดของเฮาจริงๆ มันจะไฮไลท์ของผมคือจะเป็นจอผักกาดนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ได้ถ่ายลง น่าจะถ่ายลงทีเซอร์ไปแล้วนะครับ ในส่วนแหมเมนูนึ่งก็คือ ก้อยเนื้อนะครับ ก้อยเนื้อนี่คือต๋ามหลักก็เป็นเมนูพิเศษอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่ากิ๋นบ่อยนะครับ แต่ไฮไลท์ของเฮาจะเป็นตัวนี้นะครับ ซดน้ำดูก่อน โอ้โห เดี๋ยวกำ เยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวนะฮะ เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ เผื่อมันหยดมันย้อยนะครับ เพื่อนๆ นะครับ คราวนี้เราก็จะมีในส่วนของต้มผักชะอมนะครับ ผักชะอมนี่ผมพูดตรงๆ เลย ผมชอบเป็นชีวิตจิตใจเลย เพราะมันเป็นยาระบายนะครับ ในส่วนหนึ่งคือในการที่กินเนี่ย ถ้ากินอย่างเยอะๆ ปุ๊บ คือน้ำหนักผมมันจะขึ้น ผมก็จะใช้ตัวนี้ในส่วนลดนะครับ เทคนิคตรงนี้เพื่อนๆ ลองไปใช้กันนะครับ แล้วเขาจะมีจะข้าว โอ้ ข้าวสวยร้อนๆ นะครับ แล้วก็น้ำพริกข่านะครับ เพื่อนๆ ครับ มาชิมด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นพริกกับกระเทียมทอดนะครับ แล้วก็พริกขั่วเนาะ กระเทียมนี่บ่ได้คั่วนะครับ จะมากิ๋นกู้กับอันจอผักกาดสูตรเหนือๆ นะครับ อ่ะ มาชิมกันเลย เออ ลืมบอกไป ก็มีปูแหงนตวย เออ ไม่ใช่ปูแหงน ปูเงิบนะครับ มีปูเงิบตวยนะครับ ก็เฮาก็จะกิ๋นกู้กับปูเงิบตวยนะครับ อ่ะ มา โอเค มานั่งชิมกัน ยังได้กลิ่นน้ำลายจะไหลละ เอานี้ก่อน ไปดูดิ คือมันจะ จะบอกตรงๆว่ามันก็จะเหมือนก้อยเหมือนซกเล็กทางภาคอีสานนะครับ มาชิมกันดูนี่กินแบบ จิ้มนี่เลยก็ได้ จริงๆมันได้หมดทุกอย่างเนาะ มันสด กระเทียม พี่น้องทางอีสานชอบกินกระเทียมครับ คือผมจะบอกว่าในส่วนกระเทียมมากินได้ดีครับ เพราะว่า พวกเบาหวาน มันน่าจะเกี่ยวความดัน หรือเปล่านะครับเพราะผมเป็นความดันอยู่ ความดันน่าจะสำคัญนะครับเรื่องของความดันกินได้ กินน้ำพริกข่ากัน ใส่ไปในข้าวเลย โอ้น้ำพริกข่านี่จริงๆอ่ะ เพื่อนๆครับ น้ำพริกข่านี่ต้องกินกับเห็ดต้ม นะครับเพื่อนๆทางอีสานนะครับที่ไปหาเห็ดมานะครับลองใช้สูตรผมดูน้ำพริกข่านะครับ แถวบ้านเพื่อนๆคงจะกินกับแจ่วเนาะหรือว่าผมไม่แน่ใจนะลองใช้สูตรนี้ดูนะครับ ก็คือเรา เผาพริกนะครับเอาพริกมาเสียบๆแล้วเผานิดนึงพริกแห้งนะครับแล้วก็ไปตำกับข่าแล้วก็กระเทียมนะครับแล้วปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับแล้วก็ มะนาวนะครับแล้วก็ชูรสนะครับแค่เท่านี้นะครับ รับรองว่าอย่างนี้เลยแล้วกินเนี้ยกินกับ พวกเห็ดนึ่งนะครับหรือว่า เห็ดต้มเค็มนะครับเป็นสูตรของเหนือที่เขากินกันเลยนะครับเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะ วันนี้เขาลดไฟชาติ พอดีชะอมเนี่ยผมเป็นคนกินชะอมแบบว่าผมจะกินทั้งก้านหมดเลยนะบางคนเขากินเขาจะลูดกินแบบนี้ใช่ไหมฮะ แบบนี้ ลูดกินแบบนี้ แต่ผมกินทั้งก้านเลย กินทั้งหมดเลยทั้งก้านมันหมดเลย เพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นกากใยนะครับเพื่อนๆนะครับนี่เอามาคู่กับเนี่ย เดี๋ยวเรากินปูเงือกก่อนนะครับ ถ้าปรุงเงือบแล้วเราก็ต้องตามด้วย ก้อยเนื้อ แซ่บ เดี๋ยวเพิ่มปรุงเงือบหน่อยครับ ปรุงเงือบมัน โอเค พอดีว่าก็อยากจะขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปที่ทำไปเพื่อนๆก็ มารับชมกันนะครับเข้ามาติดตามกันส่วนผมก็ ดีใจมากๆนะครับทุกคอมเมนต์ผมบอกว่ามีความหมายสำหรับผมมาก นะครับบางทีอาจจะตอบ ช้านิดนึงเพื่อนๆก็อย่าเพิ่ง คิดมากคิดไปไกลนะครับอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับเพราะว่าผมบางทีผม พูดตรงๆนะว่าผมจะ ถอยดูประมาณสัก 4-5 คลิปหลังนะครับสำหรับคนที่มากดไลค์ให้ผมนะครับหรือว่า มากดคอมเมนต์ให้ผมนะครับ มีอีกเรื่องนึงผมอยากจะ ขอเพื่อนๆนะครับไหนๆเราก็ มาคอมเมนต์แล้วครับช่วย ให้ผมหน่อยนะครับ <laughs> จะเป็นอะไรที่เยี่ยมมากนะครับสนุกสนานว่ากันไปเอาไฮไลท์เลยนะครับไฮไลท์เลยมาเอาพี่เข้าไป เอา ปูเงือบออกไปก่อน ไฮไลท์อร่อยมาก สังเกตว่าถ้าใครมาติดตามผมว่าดูคลิปผมอ่ะมันจะมีเมนูเนี้ยค่อนข้างจะบ่อย นะครับเพราะว่าผมอ่ะถ้าไม่แกงหน่อไม้ก็จะเป็นพวกนี้บ่อยเพราะว่าผมชอบกิน มันด้วย เอามายาวๆนี่แหละผักกาด ด้วยความพื้นเพที่เราเป็น คนบ้านนอกนะครับเป็นเด็กบ้านนอก พ่อแม่ทำอะไรให้กินเราก็จดจำมาแล้วก็เอามาทำเราคิดว่าอันไหนมันอร่อยเราก็เอามาทำนะครับ โอ้ ลองดูลองดู มาเพราะมันติดกัน สามารถแยกได้นะครับ เอามา กินคนเดียวไม่เป็นไรนะครับไม่มีโควิดนะครับ อ่ะ เพื่อนๆครับเดี๋ยวชิมให้ดูโอ้ เอาคำแบบนี้เลย คำใหญ่ๆสะสะใจ โอ้กินคู่กับพริกคั่วอร่อยมาก กระเทียมซดน้ำตาม น้ำลายไหลนะ มา กินพริกเลย มา พอดีผักกาดอ่ะ มันเป็นผักกาดที่มีดอกสีเหลืองๆนะครับ มันก็เหมาะกับ นี่แหละเมนูนี้เลยนะครับ ก็คือผมจะบอกว่า หากว่าการกินไม่สุภาพก็ขอโทษด้วยนะครับขอสุมาอภัยด้วยนะครับ คือ ผมอยากกินให้มันได้อรรถรสมากที่สุดนะครับเพราะว่า เมนู ที่ทำอะครับผมคิดว่ามัน คือวันเนี้ยผมอยากจะกินเมนูเนี้ยก็เลยอยากจะกินให้มัน สะใจไปเลย กระเทียมเลยกระเทียมเลย พริกเลย ว้าว มา ขอคำใหญ่ๆ กินทั้งอิ่มเลยเนี่ย โอ้ โอ้ย เยี่ยมเลยครับ โอ้ยเผ็ดพริกไม่เท่าไหร่หรอกมันเผ็ดกระเทียม ตอนผมเด็กๆไม่รู้นะว่ากระเทียมกินแล้วเผ็ด พริกไม่เท่าไหร่กระเทียมเนี่ยเผ็ด โอเคค่ะ อืม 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 สุดยอดเยี่ยมมาก ผมจะบอกเพื่อนๆด้วยว่า พอดีว่า ถ้าเกิดว่ากล้องของผมนะครับพอดีผมถ่ายเป็นกล้อง หลังนะครับไม่ใช่กล้องหน้านะ ครับ ถ้าถ่ายกล้องหน้าภาพก็ อาจจะชัดมากกว่านี้นะครับแต่วันนี้มันถ่ายกล้องหลังเนาะผมถ่ายจากมือถือก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับว่าในการทำ YouTube ผมก็ถ่ายจากมือถือนั่นแหละนะครับ แต่ว่าพอ ถ่ายกล้องหลังภาพ ถ้าดูจากมือถือไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าไปดูผ่านสมาร์ททีวีนะครับภาพอาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็ตรงนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับขอสมาอภัยด้วยเพื่อนๆนะครับ เอา มาถึงไหนแล้วเนี่ย กินไปกินไปเอานี่เอา ชะอมชะอมชะอมของโปรด ว้าว น้ำพริกข่า โอ้ มีเลอมีเลอ ยังกินไม่อิ่มเลยเลอมาละ อืม เยี่ยมมาก ตัวนี้สำคัญ กินแล้วมีประโยชน์กับตัวเรามากเลย นะครับก็มะเขือเทศเนาะ เอามาใส่กับ ก้อย มีรถมาอ๋อรถข้างบ้าน เพื่อนๆครับ แซ่บจริง แซ่บจริงแซ่บจริง เอาปรุงเงือบก่อนดีกว่า ใส่ปรุงเงือบก่อนเพราะว่าการกินปรุงเงือบแบบมันจะฆ่าเชื้อพวกนี้ด้วยนะครับ เอามา เจ็บปวดจริงๆ ปูเงิบนี่ เยี่ยมเลย ก๊วยเนื้อเนี่ยผมจะบอกว่า ผมใส่ตะไคร้ด้วยนะ เล่าไปมันก็จะยาวใช่ไหมครับ เพราะว่าสูตรใครก็สูตรใครสินะครับ แต่ถามว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ ใครที่มาเชียงใหม่ ถ้าเราเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ทักทายมา มาแวะมาชิมเมนูของผมบ้างนะครับ ผมอยากทำให้เพื่อนๆกินกันนะครับ เพราะว่าถ้ามันมีเวลาจริงๆนะครับ โอ้ ทำแล้วนั่งกินกันอ่ะ ผมอยากแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนในความรู้สึกว่า โอเค ทางนู้นเขาทำแบบนี้ รสชาติแบบนี้ ทางนี้ทำแบบนี้ ผมชอบครับ ยังไงก็ น่าจะได้มีโอกาสนะครับ ไปหาเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะได้ไปนะครับ อ่ะ เผ็ด อันนี้พริก นี่ก็พริก แต่ผมเป็นคนชอบกินเผ็ดอยู่แล้วนะครับ กินชะอมก่อน ก็จะบอกว่าปูเงิบเนี่ย จริงๆแล้ว กิน <coughs> มันเยอะก็ไม่ค่อยดีนะครับ ทำลายสุขภาพเรานะ น้ำพริกข่าสุดยอด เยี่ยมเลย เดี๋ยวนะ ขอปูเงิบอีกสักรอบนะครับนะ FC นะเพื่อนๆนะ นิดๆหน่อยๆ ปูเงิบ โอ้ เผ็ด สุดยอด แต่ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ที่เข้ามา ขอบคุณแล้วงี้ด้วยนะ เผ็ด โอ้ สำหรับ FC ใหม่นะครับ สำหรับเพื่อนๆใหม่นะครับ ก็เข้ามาก็ อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ บางทีไม่ได้เข้าไปดูนะครับ บางทีผมก็ช่องเล็กๆเองนะครับ ยังไงก็ มันเป็นแค่ช่องเล็กๆเองนะ เดี๋ยวก็ดูกัน ใช่ไหมเนี่ย โอเคครับผมมาต่อเลยครับ <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับพอดีว่า <coughs> พอดีนึกว่าอันมีเพื่อนมาหน้าบ้านนะครับ พอออกไปดูแล้วมันมีใครมาเลยนะครับเพราะว่ามีรถวิ่งมาเนาะครับแล้วก็เหมือนยังจะจอดหน้าบ้านก็เลยออกไปดูนะครับ โอ้แล้วมาตอนท้ายสุดเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะใส่ปูเงือบสักคำจะทานปูเงือบจะดื่มปูเงือบสักคำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะปิดคลิปกันแล้วนะครับ อันนี้ดีกว่า กล้วยเนื้อดีกว่าครับกล้วยเนื้อกำใหญ่ๆสักกำนะ โอ้ เผ็ดนะครับเดี๋ยวกินกู้กันนี่เลยก็ได้นะครับ โอ้เยี่ยมเลย สดน้ำ จอผักกาดสักหน่อยนะครับ โอ้ โอ้ย มา ผมกำมา เพื่อนๆ เนื้ออยู่น้ำมันไหล เยี่ยม โอเคครับเดี๋ยวปิดคลิปแล้วนะครับผม คลิปมันจะยาวเนาะครับผมพอดีอัน ตั้งโต๊ะ นั่งกินกันเลยครับเวลาถ่ายทำ ในส่วนการถ่ายทำอาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่า ทำคนเดียวครับเวลาถ่ายทำเราอาจจะไม่ได้ถ่ายก็ต้องขอโทษตัวขอสมาอภัยตัวนะครับเนี่ย ส่วนที่ว่า จริงๆก็ทำเองแหละ เพจ แต่ว่า เวลาถ่ายทำมันอาจจะไม่ได้ถ่ายทำเพราะว่ามัน โอ้มันต้องทำ นั่นนะครับผมแต่ก็อาจจะมีภาพนิ่งหรือว่าอาจจะมี อย่างให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็ ยินดีนะครับ ยินดีมากๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่ต้องแชร์ก็ได้ก็แค่กดไลค์นะครับ ก่อนที่จะกดดูกดไลค์กดดูไปหน่อยกดไลค์ให้ผมก่อนนะครับโอเคจะขอบคุณมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆทุกคน ผมก็ รักทุกคนนะครับผมจะบอกว่าผมมีอย่างนี้ให้ทุกคนเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็คงจะได้บอกคำว่า สวัสดีนะครับสวัสดีครับแล้วก็ทุกคนดูแลสุขภาพตัวนะครับ สำหรับวันนี้ เพียงแค่นี้จบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมนั่งกินต่ออยู่โอเคครับ
Dripping like gold,
จะปิดคลิปนะครับ
you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.